สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่กับช่องพังน้องใหม่ แฟมิลี่ ครับ สวัสดีค่ะก่อนน้องใหม่เร็วลูก สวัสดีค่ะ ดีสวยๆดังๆบทสูงยังมาขึ้น สูงสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ อยู่กับช่องพังน้องใหม่ แฟมิลี่ ครับ วันนี้ได้ มีโอกาสมีเวลาว่างครับ ได้ถ่ายคลิป น้องใหม่ให้ เอฟ ซี พี่ๆทุกคนได้ดูครับ นี่ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จเมื่อกี้ครับผม สวัสดีค่ะกันลูก เพิ่งอาบน้ำเสร็จกินน้ำกินอะไรเสร็จเมื่อกี้ครับ กินหญ้าเสร็จแล้วก็ มาเอามาที่บ้านครับ นี่ครับ วันนี้แดดร้อนครับ พายุหาย พายุออกแล้วครับผม จากที่สองสามอาทิตย์ที่แล้วก็มีแต่ฝนอย่างเดียวครับ ตอนนี้ก็ แดดก็เริ่มมีบ้างแล้วครับ อากาศก็เริ่มดีขึ้นครับ ร้อนขึ้นเช้าๆก็จะเย็นบ้างเล็กน้อย นี่ก็อาบน้ำให้เสร็จก็ ถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนได้ดูครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ครับผม ไม่ค่อยได้ถ่ายได้ลงคลิปน้องใหม่ มาก็ นานแล้วครับ ก็เลย วันนี้ว่างครับ ว่างก็เลยได้ถ่าย แดดร้อนมากครับวันนี้ นะครับ น้องใหม่ อ้วนมากครับผม ก็ อีกไม่นานครับ ก็ประมาณ สองเดือนครับ ประมาณเดือนพฤศจิกาธันวานี่ครับ ก็จะคลอดแล้วครับผม ก็ นับถอยหลังครับผม ก็ท้องอะไรก็เริ่มตกลงข้างหลังมาแล้วครับ ก็ สังเกต ไปเรื่อยๆทุกวันครับ ก็ นะครับ ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ก็มีไปทำงานบ้างอะไรบ้างครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิป ถ้ามีก็ถ้ามีเวลาว่างก็ จะถ่ายให้ดูครับผม ก็คงจะได้ก็ไม่ได้ทำเต็มร้อยเหมือนเมื่อก่อนครับ อาจจะทำบ้างไม่ทำบ้าง อาจจะหายบ้างมาบ้างครับ ก็ขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับที่ยังเป็นกำลังใจที่ยัง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้น้องใหม่ขอบคุณมากๆครับผมที่เอ็นดูช่องน้องใหม่ แฟมิลี่ ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ วันนี้ก็เลยถ่าย อาบน้ำเสร็จกินหญ้าก็เลยถ่ายให้พี่ๆได้ดูครับผม นี่น้องใหม่ ท้องโตมากแล้วนะครับ กินดินอีกแล้วน้องใหม่ ท้องโตมากครับผม ทำไมทำอะไร มานี่เลยหันหน้ามา คุณ หน้ามานี่ นี่เลยหันหน้ามาบนสูงจะมาขึ้นมา นี่ครับ บนสูง ยกมือขึ้นสูงบนลูกเร็วๆยกสูงบนสูง ยกมือขึ้นสูงจัง ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ